หมดละ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับนาต้นนะครับก็นาต้นไม่ได้มาคนเดียวนะครับมีนี่มาด้วยนะครับอยากให้เพื่อนๆได้ดูกันนี่ของใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเป็น Pioneer Spectrum นะครับมาเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันว่าในกล่องเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ อ่ะเปิดกล่องออกมานะครับแน่นอนครับเราต้องเจอกับตัวรอกอยู่แล้วนะครับ อ่านะครับจะเป็นรอกรุ่นใหม่ของ Pioneer นะครับปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับก็เป็นนี่นะฮะจะเป็นสีออกโครมโครมรุ้งรุ้งนะครับสำหรับรอกรุ่นนี้นะครับอ่ะในกล่องก็จะมีรอกมาหนึ่งตัวเดี๋ยวเรื่องรอกเดี๋ยวว่ากันนะครับผมแล้วก็จะมี นะครับอ่าไดอะแกรมอ่ะโอเคไดอะแกรมมีแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ของแถมที่จะมีให้นะครับอย่างเช่นอันนี้อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาเทียมไว้หยอดตานะครับผมเวลาตกปลาไม่ใช่ <laughs> นะครับเป็นน้ำมันหยอดรอกนะครับก็มีให้มาหนึ่งหลอดนะครับแล้วก็ ในนี้นะครับ ในนี้จะประกอบไปด้วยนะครับเขาจะให้เป็นแขน power handle มาด้วยนะครับตัวนี้เอาไว้เปลี่ยนได้นะครับปกติมันจะเป็นแขนแต่งมาให้แบบนี้ อ่านะครับเนาะแล้วก็จะมีแขน power handle มาให้ใช้งานได้เปลี่ยนได้ด้วยตรงนี้นะครับอ่ะโอเค นะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับพอดีตัวนี้เป็นกล่องตัวอย่างนะอ่าใบรับประกันนะครับของรอก Pioneer นะครับแน่นอนครับจะมี คิว อาร์ code ให้เราสแกนเข้าไปเพื่อที่จะลงทะเบียนแล้วก็ ใช้ในการเคลมประกันนะครับมีประกันหนึ่งปีนะครับมีบริการล้างรอกฟรีมีอะไรเปลี่ยนลดราคาพิเศษด้วยอะไรต่างๆสิทธิพิเศษมากมายก็เดี๋ยวเข้าไปดูที่คลิปที่ผมทำมาให้ดูแล้วได้เลยนะครับผม โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาว่ากันในเรื่องของสเปคตัวนี้กันนะครับก็ดูจากสีสันแล้วเป็นไงสีออกโครมๆรุ้งๆสวยงามมากนะครับของ Pioneer Spectrum ตัวนี้นะครับผมก็ ตัว body นะครับเป็น body อลูมิเนียมนะครับแล้วก็โครงสร้างก็ส่วนใหญ่ก็เป็นอลูมิเนียมนะครับจะค่อนข้างทำให้มีน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับตัวนี้จะมีลูกปืนให้มาทั้งหมดสามบวกหนึ่งนะครับบวกหนึ่งก็คือลูกลูกปืนกันกลับพูดได้ง่ายนะครับลูกปืนทางเดียวนะครับมาหนึ่งตัวนะครับแล้วก็น้ำหนักตัวเขาอยู่ที่ประมาณสามร้อยยี่สิบสี่กรัมเองนะครับเบรกหนักถึงเจ็ดกิโล นะครับเป็นรอกที่ใช้งานเฮฟวีเวทได้นะครับแล้วก็จะมีคลิกเสียงที่ค่อนข้างสนั่นลั่นทุ่งเลยนะครับ อ่าลั่นมากปลาลากทีนี่สะเทือนนะครับและที่สำคัญนะมีตัวปรับคลอนซ้ายขวานะครับก็คือเหมือนรอกทั่วไปนั่นแหละนะครับแต่สิ่งที่พิเศษที่สุดสำหรับรอกตัวนี้ก็คือตรงนี้เลยครับอยากให้เพื่อนๆดูนี่ อันนี้เลยนะครับเป็นรอกตกปลาหน้าดินแต่มีหน่วงแม่เหล็กมาให้นะครับอ่าหน่วงแม่เหล็กปรับได้สิบระดับตรงนี้เอาไว้สำหรับเวลาเราแต่งปั้นเหยื่อแต่ละรอบหรือว่าเขาเรียกอะไรแต่ละหมายไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถจะปรับหน่วงแม่เหล็กช่วยเวลาตีสวนลมหรืออะไรก็แล้วแต่หน่วงแม่เหล็กตัวนี้จะเข้ามาช่วยเราในการป้องกันสายฟูได้นะครับสายฟูนั่นเองนะครับผมตรงนี้นะฮะ knob นะครับเป็น knob อลูมิเนียมแต่งมาจากโรงงานนะครับทั้งแขนทั้ง knob เลยนะครับสวยงามมากตัวนี้นะครับผมอ่ะสเปคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับดูจากรูปทรงรูปลักษณ์แล้ว ค่อนข้างสวยแล้วราคาดีด้วยผมบอกเลยนะครับราคาสามใบเทานิดหน่อยเองเกินสามใบเทาไปนิดหน่อยเองนะครับก็ สวยสวยสวย เรามาต่อกันด้วยนะครับซีรีส์เดียวกันเลยนะครับก็คือคัน Pioneer นะครับอ่า Spectrum นะครับ เอ่อ Power Graphite Series นะครับตัวนี้นะฮะก็เป็นคันที่อยู่ในซีรีส์เดียวกันตัวนี้จัดมาเข้าเซตได้เลยนะครับจะเป็นคันสำหรับงานค่อนข้างจะ heavy weight เลยนะเพราะว่า weight มันน้ำหนักรับน้ำหนักได้ถึง ยี่สิบสี่สิบ นะครับจะค่อนข้างเยอะเลยนะครับตัวนี้แล้วก็ตัว blank นะครับจะเป็น blank เอ่อ Power Graphite นั่นแหละนะครับที่สำคัญเลยนะครับก็คือเรื่องของอ่า reel seat นะครับใช้เป็นของฟูจินะครับนะสีสันสวยงามเลยนะครับผม นะ นะครับจับมั่นคงแข็งแรงสีสันสวยงามแล้วก็สำหรับเรื่องไกด์อันนี้พิเศษเลยก็คือ guide guide จะเป็น guide C แบบแบบ C guide นะครับ C guide ก็คือไกด์ที่สามารถทนน้ำเค็มได้ตัววงไกด์นะครับเป็นเซรามิกเซอร์โคเนียนะครับตัวนี้จะเป็นสีรุ้งนะครับค่อนข้างสวยแล้วจะเป็นไกด์แบบเขาเรียกเซรามิกวงเล็กด้วยนะครับดู เป็นไงครับแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับจะคล้ายๆไทเทเนียมนะดูเผินนะครับตรงนี้นะครับอ่าคันที่เราได้มาจะเป็นคัน base สิบฟุตนะครับผมในส่วนของด้ามจับนะครับด้ามจับเขาก็จะเป็น ไม้ก๊อกอัดขึ้นรูปอย่างดีนะครับทำให้เราจับกระชับมือนะครับแล้วก็จะปัด shape ให้ด้วย นะครับผมตรงนี้เพื่อรองรับงานใช้งานหนักๆได้นะครับสำหรับคันตัวนี้นะครับก็เข้าเซตกันเลยนะครับสำหรับ Spectrum Pioneer Spectrum สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับ Let's Go Fishing Thailand นะครับวันนี้เราอยู่กันที่ราชบุรี อ่ะสำหรับสถานที่เดี๋ยวบอกตอนท้ายแล้วกันวันนี้เราดูก่อนแล้วกันเนาะว่าเราอยู่กันที่นะเป็นแม่น้ำ เป็นลานกางเต็นท์ริมแม่น้ำ แม่กลองนะครับผมประมาณนี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราไปหาผลงานกันก่อนดีกว่าว่าวันนี้จะมีผลงานอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้ ถ้ามีผลงานดีๆเด็ดๆก็อาจจะมีการทำกินเราตั้งแคมป์กันเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเป็นบรรยากาศสไตล์แคมปิ้งนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้มากับทีมงานหลายท่านอยู่นะครับก็เดี๋ยวมาตามชมบรรยากาศแล้วก็การตกปลาด้วยตรงนี้นะครับมาดูว่าจะมีผลงานไหมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย สำหรับเหยื่อที่เราจะใช้วันนี้นะครับก็จะเป็นใช้สูตรหนึ่งผงชูรสเป็นหลักกันเลยนะครับผสมกับลำ นะฮะแล้วก็ขนมปังนิดหน่อยนะครับเมื่อกี้ก็ให้นะทีมงานเขาผสมให้แล้วนิดนึงนะครับมันออกประมาณนี้ อ่าสูตรหนึ่งผงชูรสกับงานปลาแม่น้ำนะครับที่นี่แม่น้ำแม่กลองนะเดี๋ยวมาติดตามชมกัน ยังไงไหนยังไง
เอาแล้วเรา
ลองหากล้องกันเลยทีเดียว โอ้โห เฮ้ยของผมก็กินว่ะพี่โต้งพี่โต้งถือถือ
ผมถือให้ผมถือให้ถือให้
โดนอร่อยป่ะวะ โดนกันปะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวมาดูนะถ้าไม่ได้ปลานะน้าลอยโดนแซวแน่นะบอกให้เออ
ซูมหาน้าลอยก่อนเลย ด้วยความมั่นใจ
นู่นดูของผมนู่นดูทำไมน้าลอย โอ้ย
นี่ดีกว่าไม่ต้องเถียงกัน
โอ้ยกำมังตัวเบลเลอร์เลย อู้
อย่างนั้นน่ะ
ปลากำมังตัวเบลเลอร์เลยโอ้โหน้าลอย
ของของพี่ต้นมาดีแล้วนะครับ
อุ้ยอุ้ยเอามาเทียบเอามาเทียบดูดู
ดูของน้าลอยนะครับ
อย่างวะ
อะไรล่ะ
ดูใส
ยังมีหน้าไปบอกเขาบอกเปิดกล้องให้ถ่ายผมด้วยนะ
เออเรียกเป็นคนเรียกเราเปิดกล้องกันนะ
น้าลอยหาที่ทีน้าลอยหาที่หาที่ที ใหญ่บ้าล่ะ
เพื่อนหลังจากที่เราเตรียมของนู่นนี่นั่นกว่าจะเซตของเสร็จนะนี่ก็ประมาณสี่โมงกว่าแล้วนะครับบรรยากาศเริ่ม โอเคแล้วนะครับแล้วก็ปลาน่าจะเริ่มกินแล้วล่ะเพราะเราเริ่มทุกอย่างมันเริ่มอยู่ตัวแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาตามชมดูเพราะว่า ปลากระมังนี้ไม่รู้ที่นี่จะกินกลางคืนด้วยหรือเปล่านะแต่กลางวันนี่ปกติเขากินอยู่แล้วนะนะครับเดี๋ยวลองดูแล้วกันได้มาหนึ่งตัวละไม่แห้วแล้ววันนี้ ป๊าด
นี่
บาวี
ต้องเปรียบเทียบกับกับกับพี่นี่มันจะเห็นภาพตะกี้ถ่ายแล้วไม่เห็นภาพมึงดู
เออ ดูโอ้โหดูหมูกระทะเซ็ตเซ็ตเซ็ตจัมโบ้ หกร้อยบาท
ชาวบ้านแถวนี้เขาหลับกันยังว่าเรียกเรียกเขากิน
เออ กินทั้งหมู่บ้านเลยดูทรง
หรือจริงเขาทำฟาร์มหมูพี่ เป็นคอร์สใหญ่ๆนะครับ
อ่ะ สั่งหมูกระทะมากินนะครับนอกจากจะ อลังการน่าตกใจแล้ว พี่แจ้ยังมาบริการเองด้วยสุดยอดเลยพี่แจ้ โอ้โหร้านกางเต็นท์ที่นี่สุดจริง เรื่องปลาไม่ต้องถามนะตอนนี้ <laughs> ตั้งวงละเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าว่ากันพรุ่งนี้เช้าเอาจริงจังอีกทีนึงแล้วกัน ตอนนี้ก็เอาจริงจังเรื่องนี้ก่อนแล้วกันนะเรื่องกินก่อนนะครับมาจุดกลางเต็นท์นะมันก็ต้องมีสามัคคีชุมนุมกันหน่อยนะครับตอนนี้ก็บันเทิงมากครับผมกับ หมูกระทะทะทะ เป็นหมูกระทะที่
อร่อยที่สุดในโลก
ใช่อร่อยไม่เท่าไหร่เกิดมาเพิ่งเคยเจอ ราคาแค่ไม่ถึงหกร้อยบาทนะครับแต่ดูครับผู้ชายฉกรรจ์ทั้งห้าหกคนนะ ลุมกระหน่ำโซมลุมโซมกันขนาดนี้
ประมาณกิโลกว่าพี่
ยังไม่หมดหมายถึงว่าปริมาณใช่ไหม
ความยาวของหมู อะไรวะเนี่ย
แล้วคือต้องไปหั่นมาใช่ไหมยาวกิโลกว่าเนี่ย
ใช่ตอนตอนไปเรื่อยๆพี่
เราต้องไปตอนเรื่อย
เอาแล้วไปไปทางอื่นบ้างพี่
เอาหมดแล้วเหรออีกแค่นี้
นี่เพิ่งกินไปได้แค่ร้อยเมตรเอง
โอ้โหร้อยเมตร
ครับ
สามทุ่มได้ร้อยเมตร
น้ำขึ้นแล้ว
ตีสองจะไปถึงไหน หมูกระทะเยอะมากนะครับดูราคาแบบ ปิ่มเปรมมากอ่ะแถวบ้านเรานี่ เอาจริงนะหกร้อยสองคนไม่อิ่มอ่ะ
แล้วที่สำคัญคือน้ำจิ้มทำเองครับปรุงเอง ไม่ซ้ำกับใครแน่นอน
อร่อยไหม
อร่อยอร่อยมาก
ไม่
ไม่เหลือ
อร่อยไม่ซ้ำเพราะว่าจำสูตรไม่ได้เฮ้ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่นะ
ต้องมากินที่ไหนพี่ต้องมากินที่ไหน
ที่ไหนที่ไหน
ที่ไหน
เดี๋ยวนี้เอานี้อ่างไว้นี่
ที่ไหนที่หนึ่งกินที่ไหน
อ้าวไม่ได้ดูไม่ได้เขาด้วย
โอ้โหมุดอย่างเดียว
กูมุดอย่างเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวปูใหม่ปูใหม่ขออีกที ต่อ
ไม่แล้วคนอย่างคนอย่างผมไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับกินอย่างเดียว
เราต้องมากินหมูกระทะแบบนี้ที่ไหนพี่
ที่ปากเนี่ยแหละครับอร่อย
จบเลยรีสอร์ทพี่กู
อ่าจบแล้ว
หมดกัน
หายไป
พอแล้วพี่
ตาแจ้ริเวอร์แคมป์สิครับ
อ่าต้องกินที่ตัด
เออ
เป็นหมูกระทะที่อร่อยที่สุดในเมืองมนุษย์
แจ้เท่านั้น อ่า
นี่หมูกระทะแบบนี้นะครับกับบรรยากาศแบบนี้นะครับนี่เลยนะ
หาที่ไหนได้
อ่าแสงมันจะน้อยหน่อยนะเพื่อนๆนะเพราะมันเป็นลานกลางเต็นท์แบบ นะเพราะว่าเราไม่เน้นแสงมาก นะครับผมนี่ประมาณนี้เลย แบบนี้เลยนะครับ ไม่เลย ไฟแรงๆควันท่วมๆนะปิ้งกันแทบไม่ทันเลยนะครับผมบรรยากาศดีๆ
อืมน้ำขึ้นมาผมว่า น้ำขึ้นมาผมเอาลงเอง
ว่าถ้าเราหาด้าม ผมมองว่ามันน่าจะได้มาตรฐานกว่า หรือได้คุณภาพกว่า
ใช่ครับ ไม่ไม่มีผลอะไรเท่าไหร่มันแล้วแต่แหล่งผลิต อุตส่าห์ตีออกซ้ายนะเบื่อมันจะพัดมาทางขวาเปล่า
อ่ะเพื่อนๆดูนะ กินแล้วอ่าเร็วดูแล้วไปวัดด้วยดูดูดูโอ้ดูดู <laughs> เออเอาก็หน่อยก็ได้ อืม อยู่ไหม ไอ้คันนี้ก็กินนะลอยนะลอย นะลอยนะลอยลุกหน่อยเร็วนะลอยลุกหน่อยเร็วเร็วเอาถ่ายอยู่เหรอคันนี้กิน คันนี้คันนี้คันนี้คันที่สองอ่ะ
นะลอยกูก็
สับเลยสับเลย
กูกระโตสงสารสังขารนะลอยแล้วกับเพกกับเพกนี่
เออโอเค อยู่ว่าไม่รู้แต่กินอ่ะ โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยได้เว้ยได้เว้ย ไม่ปลาวานก็ปลาปลาอะไรสักอย่างอ่ะ
ติดเสียงตรงไหนวะ
ข้างๆเดี๋ยวดูฮะ โอเค โอ้โหตะโกกที่นี่แต่ละตัว ไปบึ้มๆเลย ของน้องลอยจะปรับไม่รู้อ่ะดูก่อนนะครับตะโกก
ได้ครับ
นะครับที่นี่ก็ไซส์มาตรฐานแม่น้ำนะดูขนาดความยาวหน่อยเป็นไง นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับก็กินเรื่อยๆนะเช้านี้มาปลาเริ่มกินเรื่อยๆแล้วนะครับเดี๋ยวดูของน้าลอยครับปลาอะไรครับน้าลอย
ยังไม่ขึ้นครับ ใช่แล้วล่ะ
ใช่ว่ามีปลาป่ะ
นี่ครับ
มีหรือไง กระมังแน่เลยนะสภาพเนี้ย ชัดเลยเห็นไหมปลากระมังโอ้โหกระมังไซส์ใหญ่ด้วย
ขอตัวนึงนะจะไปซักผ้า
เฮ้ยโอ้โห อ่ะโชว์ปลากันหน่อยครับท่านผู้ชมนี่ กินพร้อมกันเลยสองคัน
ได้แล้วส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้แดก แม่งไม่
เลยเลยเลยป้าย
เออแม่งไม่เลยป้ายก็ไม่พอดี
เฮ้ย คันไหนวะ
กล้องไหนออกมา กล้องอ๋อกล้องไอ้ต้นอยู่แล้ว
เหมือนไม่อยู่เลย
ร้อนสายเปล่า
ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว เออปลาที่ได้กินลากปีดปีดดีเว้ย โอ้กินลากปีดเลยไปพักกล้องพอดีเลยนะหมู
นะ
ไปแล้ววิ่งหาเสาแล้วครับท่านผู้ชม อุ้ยอุ้ยสู้ด้วยอ่ะ แต่ว่าโตตะโกก โอ้ยสายสวยอยู่ตัวนี้
สวิงไหม
ไม่ต้องครับ เราจะปล่อยให้สวิงใหม่ ค้างเติ่งไว้งั้นนะครับผมยกเลยครับผมไม่ต้องกลัวอยู่แล้ว โอ้โหตะโกกที่นี่
หลักกัก
โอ้ยเบลเลอร์ครับตะโกกดูนี่อ๋อ อ๋อนะครับลากลอกปีเลยแล้วพักกล้องพอดีอีกหืมเสียดายนะ เลยไม่ได้ฟังเสียงเลย Pioneer Spectrum ลอกลั่นปี๊ดเลยนะครับกับคัน Pioneer Spectrum เช่นกัน Spectrum Series สุดยอด ต้องอีกแล้ว กินลากปี๊ดปี๊ดปี๊ดเลยนะ กินบันเทิงเนื้อปลาที่นี่ น่าจะเป็นเหมือนเดิมปลาตะโกก อุ้ยอุ้ย มีเถียงนิดหน่อย โอ้โหสู้สู้ โอ้โห พอเถอะพอเถอะเล่นนานแล้วพอเถอะ โอ้โหตะกกที่นี่ไซส์
เออตัวใหญ่เนาะ
สวยนะนะ ใครพูดอะไรลาบๆอะไรเมื่อกี้นะ <laughs> อ่ะมาแล้วนะครับตะโกกอีกหนึ่งตัวนะครับผมก็ตะโกกที่นี่ถือว่าเป็นตะโกกที่ไซส์สวยเลยนะปลาแม่น้ำแท้ๆด้วย ใหญ่อะ ใช้ได้เลยนะครับแล้วกินลอกลั่นทุกตัว นะครับนี่ผมพยายามตั้งกล้องจะให้ดูนะตอนมันลั่นมันก็ไม่กินนะพอปิดกล้องมันก็ตลอดเลยนะสุดยอดเลยนะรู้เยอะจริงนะครับผมอ่ะ ได้สกอร์มาอีกหนึ่งเดี๋ยวมาดูครับวันนี้เราจะจบกันที่กี่ตัวโอเคนะครับเพื่อนๆระหว่างรอปลากินนะครับตอนนี้ก็เงียบๆปลากินเรื่อยๆนะนะครับแล้วก็ไซส์สวยด้วยนะครับก็รีวิวสถานที่เขาสักหน่อยนะเดี๋ยวจะหาว่า โน่นนี่นั่นนะครับงั้นเรามาเที่ยวพักผ่อนแล้วก็เผื่อเพื่อนๆอยากตามมาไงจะได้รู้นะครับก็ ที่นี่คือตาแจ้ริเวอร์แคมป์นะครับก็จะอยู่ติดแม่น้ำแม่กลองที่ราชบุรีนะครับลานกางเต็นท์เขาก็จะประมาณนี้ลานใหญ่กว้างขวางนะครับสะดวกสะอาด ปลอดภัยมีอาหาร นะครับค่ากางเต็นท์ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแถมตกปลาฟรีด้วยนะครับแต่ตกปลาก็ถ้าคนเยอะก็อาจจะต้องลดจำนวนคันลงนะถ้าคนไม่มีก็ตกได้กี่คันก็ได้ไม่เสียตังค่าตกด้วย นะครับมีห้องน้ำ ห้องอาบน้ำ ห้องน้ำห้องอาบน้ำและที่ล้างจานก็มีนะแล้วจะมีเป็นแบบเป็นมุมเฉพาะเฉพาะไว้ตกปลาได้ด้วยนะครับอาหารมี นี่เขา featuring กับร้านสามใบเถานี่ครับมีอาหารด้วยนะครับก็สั่งได้มีค่าส่ง สี่สิบบาทเองนะครับอาหารหลากหลาย นะครับแล้วก็วันนี้ทีมงานที่มาก็เดี๋ยวมาดูเต็นท์ดีกว่านี่สวยๆเลย ลากมาแบบนี้เลยนะครับผมท่านผู้ชม นี่คันนี้ก็ลากมาใช่ไหมเนี่ยคันเล็กเนี่ย นะครับก็เป็นเต็นท์ roof rooftop เต็นท์นะครับอ่าของนอร์เวย์นะ สวยๆแล้วก็พร้อมกับ trailer ลากมาอย่างนี้นะครับของพี่ชายผมเองนะครับก็คือลากมาจากกรุงเทพมาด้วยกันนะครับก็ มานอน ที่นี่มาพักแล้วตกปลาเล่นกันพักผ่อนด้วยนะครับก็ นะครับพื้นที่บอกแล้วพื้นที่กว้างขวางสะดวกสบายเนี่ยปลั๊กไฟมีทั่วเลยนะครับเห็นไหม นะฮะตรงนั้นก็จะเป็นห้องน้ำ ปัสสาวะมีตรงนู้นมีลานเป็นโอ้โหที่กว้างขวางมาก นะครับอากาศดีด้วยแต่จะมีช่วงแค่ช่วงบ่ายที่ร้อนเป็นปกตินะครับเวลาเราอยู่กลางแจ้งนะช่วงบ่ายมันจะร้อนอยู่แล้วพอเย็นต้นที่นี่ต้นไม้เยอะมันก็จะร่มๆหน่อยนะครับประมาณนี้ ไหนไหนไปเกี่ยวอะไรมา
ลอกมาได้ยังไงวะเนี่ย
ตกปลาตรงไหนเมื่อกี้ตรงนี้เนี่ยเหรอ
อ่า
แล้วได้ได้ลอกมาตัวหนึ่ง
ดูดิ เออ
<laughs> แล้วมีแต่ลอก เออใช้เหยื่ออะไรเนี่ยอ๋อกุ้งฝอย
กุ้งฝอยเออ
กุ้งฝอยตกกุ้งฝอยได้ได้ลอกมาหนึ่งตัว
เออเขาท่าเว้ย
เออ เว้ย
เซียนปลาแปลกกูเลยกู
นั่นแหละ
โอ้
<laughs> นี่ถ้าเอาไส้เดือนเกี่ยวไม่ได้คันมาด้วยเหรอ <laughs> อุ้ยใหญ่กว่านะลอย ใหญ่ใหญ่ โอ้ยตัวนี้มีน้ำหนักเลย เนี่ยเอากล้องนี้ไปกล้องนี้ได้ปะ วางอยู่ที่โต๊ะเนี่ยเปิดเปิดเปิดแล้วใช่
ยกขึ้นเลยใช่ไหม
นู่นน่ะขึ้นน้ำนู่นเห็นป่ะนู่นน่ะ ตัวนี้ได้เรื่องอยู่ ดูดิสู้ด้วย
อุ้ยมันดับอ่ะ
ไม่เป็นไรจอติดไปตอนนิ้วจิ้มจอเลยครับไฟกระพริบผมอยู่มุมเห็นปะ มันมีไฟกระพริบอยู่ถ้าไฟกระพริบหายอะครับนั่นถึงนั่น สวิงน่าลอยได้ใช้แล้วมั้ง
อ้อมผมมาเลยไหมอ้อมสายผมมาเลยไหม
เดี๋ยวมันจะเข้าไว้นู่นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอามาทางนี้ก่อน
เออเอาออกจากกกไม้ก่อน
ใช่ควรจะเข้าไม้
ไม่เป็นไรพันปล่อยมันปล่อยมันพันแล้วปล่อยมัน
เอาเรื่องเอาเรื่อง เอาเรื่องครับตัวนี้เอาเรื่อง บอกเลยตัวนี้เอาเรื่อง ดูดิดูดิสู้ลอกออกปืดๆเลย อุ้ยปลาอะไรวะเนี่ยปลาแรดตัวนะ
ปลาแรดครับ
เออเจ้าปลาแรดวะ
หัวด่างๆ
ใช่โอ้ยปลาแรด
บักเอฟเลย
เหี้ยจริงใจอะ อีหนึ่ง ระวังคันดีเสร็จนะ ว้าว
พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
โอ้แม่น้ำแม่กลองราชบุรีนะครับ มีอะไรเซอร์ไพรส์ตลอดเลยนะครับนะนะเมื่อกี้นลอยก็ได้ลอกมั่งปลาปักเป้ามั่ง ดูผมตีหน้าดินนะ ได้ปลาแรดตัวเบลอเลยแค่ดูดิ ดูดิโอ้ โลกว่าตัวนี้ โลครึ่งต้องมีนะครับปลาแรดปลากินตะกร้อหน้าดินที่สำคัญสุดหนึ่งผงชูรสกับปลาแม่น้ำได้ผลเสมอบอกแล้วดิเป็นไงสุดยอด อ่ะสำหรับปลาแรดนะครับก็เป็นปลาเขาเรียกว่าเป็นปลาธรรมชาติพื้นถิ่นของแม่น้ำหลายๆสายนะนะครับเป็นปลาที่เนื้อดี อร่อยนะครับมีราคา โคตรโชคดีนะ <laughs> เออแล้วตกปลาแม่น้ำมันก็มีอะไรให้ลุ้นตลอดนะครับผมโอเคฝากไว้ด้วยนะครับผม เออลืมลืม ฝากไว้ด้วยตาแจ้ริเวอร์แคมป์เอ้ ต้องมาต้องมาทุกคนต้องมาบรรยากาศดีมีปลาให้ตกหลากหลายมีลุ้นตลอดเวลา เฮ้ยปลา ใช่ปะ ใช่ดิ อุ้ยปลาอุ้ยปลานี่ว่าปลาปลา นึกว่าสวะ อะไรพี่หนึ่ง
พรุ่งนี้มึงอะ
ทำไม
ดูแลคอมพิวเตอร์โบกรถ
เหี้ยนะ
เห็นโค้ด เช็คลิฟต์ด้วย เปิดแลบกับกูอีก
ไม่ไม่เคยสนใจใบลาเลยใช่ไหมนะ มันเหมือนมันติดปลาแล้วติดอะไรมาด้วยแล้วลอย หนัก
อืม ที่
อ๋อติดคันนี้มาด้วยนี่หว่า สองคันติดด้วยกันมา
ไม่เป็นไรลากเข้ามาก่อน แต่มีปลาก็มาเลย ยี่ห้ออะไรละตาเนี่ย นิ่งๆพิลึก
อยู่ป่ะป่า แต่เมื่อกี้สู้ได้ไงไงอยู่นี่หว่า กินคันไหนเนี่ย
คัน กินคัน
หลุดไปแล้วดิเมื่อกี้หลุดแล้วเห็นไหมเห็นปลาป่ะเมื่อกี้นะ
เออ
ขาวแบบขึ้นมาแล้วหลุดไปแล้ว อ๋อถ่ายอยู่นะ กำลังจะตีเหยื่อคันนู้นเลย <laughs> ปั่นปั่นไม่ทันเลยกินคันนี้ก็ กระมังปลากระมัง โอ้เฮ้ย ตะโกกตะโกกไม่ใช่กระมัง น่ะไปสวย
ตกลงตกลงเป็นกะละมังหรือ
เป็น
เป็นปลากระ
ปลา ปลากระละละมัง
เออโอเค
gripper ได้แล้วเหรอ
นี่น้ำละ
ปลานี่หว่า
เออ อยู่ปะ
กล้องมันเปิดอยู่แล้วนะ
ยี่ห้ออะไรเนี่ย
เหมือนเดิม
กำมัง
ตะโกก
อ๋อตะโกก
ตะโกกที่นี่กินลากแวะแวะทุกตัวเลยนะ แวะทุกตัวจริงๆ โอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่ามันก็ใกล้ๆเที่ยงวันแล้วนะครับก็สมควรแก่เวลาแหละเรามากางเต็นท์นะครับเขามีเวลามีรอบอยู่ก็ประมาณนี้แต่ว่าพอดีวันนี้เป็นวันธรรมดาคนน้อยนะก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอนั่งเล่นอีกแป๊บนึงเดี๋ยวรอกินข้าวก่อนสั่งข้าวไปแล้วนะครับ เอ่อก่อนจะไปดูปลารวมกันนะครับก็ขอฝากสถานที่ไว้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับเผื่อเพื่อนๆสนใจก็ จะได้ตามมาได้นะครับอ่าถ้าใครชอบแนวแบบกางเต็นท์ชิลๆนะครับมีปลาให้ตกด้วยนะครับอาจจะไม่ได้เยอะแยะนะมันปลาแม่น้ำธรรมชาตินะมันเข้าเป็นบางทีบางจุดบางครั้งต้องต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับก็สามารถมาได้นะครับก็ฝากไว้ตาแจ้หรือว่าแคมป์นะครับอยู่ที่ราชบุรีโพธาราม บ้านโป่งโพธารามโซนๆนี้แหละนะครับก็พิกัด เบอร์โทร Facebook ขึ้นมาให้หมดแล้วนะครับแล้วก็ใต้คลิปก็มีนะครับก็ติดต่อกันดูแล้วกันเนาะนะบรรยากาศที่ตอนนี้ประมาณเที่ยงวันนะไม่ร้อนเท่าไหร่วันนี้เมื่อวานร้อนมากแต่วันนี้ไม่ร้อนเท่าไหร่ก็ บรรยากาศประมาณนี้ลานกว้าง ค่ากางเต็นท์คนละร้อยห้าสิบบาทเองนะครับอ่าห้องน้ำนี่ เจ้าของเขาก็การันตีไว้เลยนะน้ำนี่แรงขนาดนี่ลูกค้าโดนน้ำฉี่กระเด็นเปิดฝักบัวไม่ทันระวังกระเด็นออกมานอกออกมานอกห้องสองสามคนแล้วใช่ไหมนะลอยนะ
ดีไม่ดีนี่มีมีเสียศูนย์อ่ะ
เออ นี่นี่ไปเปิดน้ำล้างหน้าพุ่งทีเดียวเปียกทั้งตัว <laughs> ไม่ทันระวัง
เปิดล้างหน้าเนี่ย ไปยันหัวต้องสระผมเลย
แต่รู้ต้องสั่งผมไปเลยนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วก็สำคัญเลยไฮไลท์ที่นี่นะ มาแล้วต้องสั่งแล้วหมูกระทะที่นี่บอกเลยครับผมเมื่อคืนจัดชุดใหญ่ห้าร้อยเก้าสิบบาทผู้ชายห้าคนกินไม่หมดเว้ยเฮ้ยไม่น่าเชื่อ เยอะจริงเหลือกลับด้วยนี่นี่เดี๋ยวให้ดูนี่
แดก
เหลือกลับ
ฉันแล้วไม่ตายก็ได้
ด้วยนะครับหมูกระทะที่นี่ที่แบบแล้วอร่อยด้วยนะเรื่องของเรื่อง อ่ะเหลืออยู่นะอาจจะไม่เยอะมากแต่ก็คือแบบเอาง่ายๆว่าห้าผู้ชายห้าคนกินไม่หมดอ่ะ แล้วดูพี่ชายผมตัวเบ้อเร่อเบ้อร่ากินหมูกระทะไม่หมดดู สุดจริงครับหมูกระทะที่นี่ นะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวจะเริ่มเคลียร์ของเคลียร์อะไรแล้วแล้วเดี๋ยวเราไปดูปลารวมกันแล้วก็จะได้แยกย้าย โอ้โหตะเพียน
จองเพราะว่าผม
ลายสวยๆเลยครับตัวนี้ มาหาต้มส้มนะนี่เป็นไงเทียบ
ต้มเค็ม
ต้มเค็มอ่ะคนต้มส้มคนต้มเค็มพี่หนึ่งต้มหวานด้วยไหม
อืม
เอาต้มจืดอ่ะ
ต้มจืด <laughs> ต้มจืดปลาตะเพียน
เอาต้มจืด ตกใจเลยปลา
ได้ไหม
เอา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 เหี้ย
ผลงานที่ได้ก็ประมาณนี้นะครับก็เมื่อคืนที่เราอยู่กันก็เมื่อคืนถ้าไม่ได้ตกเลยนะครับเมื่อวานมาก็เย็นแล้วนะครับจะได้ช่วงเช้าที่ตั้งใจตกจริงจังนะครับก็ เอาว่าง่ายๆตกครึ่งวันได้ขนาดนี้นะครับถ้าตั้งใจจริงๆนะพูดถึงว่าถ้าจับทางถูกด้วยนะครับโอกาสได้ปลา เยอะเป็นไปได้นะครับเป็นไปได้เลยนะครับที่นี่แล้วปลาไม่ได้ตกยากครับมาเลยมือมงมือใหม่มาได้เลยนะครับดูปลาคุณผลงานก่อนแล้วก็มีปลาแปลกๆด้วยนี่เห็นไหม เดี๋ยวเขามีปลากาปลายี่สกอะไรขึ้นเรื่อยนี่ของเราได้ปลาแรดขึ้นมานะครับวันนี้ก็ถือว่า ถือว่าประสบความสำเร็จอีกชนิดหนึ่งปลาเนาะที่นี่เนาะแล้วก็มีปลากายขึ้นด้วยแต่ว่าไม่ได้ตกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวทิ้งไว้ให้คนอื่นเขามาตกบ้าง ก่อนจากกันนะครับก็ขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับตาแจ้ริเวอร์แคมป์นะครับข้อมูลขึ้นให้หมดแล้วแล้วก็ขอบคุณบริษัท Pioneer Tackle Thailand ประเทศไทยด้วยนะครับสำหรับนี่เลยนะครับ Pioneer Spectrum Series นะครับทั้งรอกทั้งคันเลย วันนี้ถือว่าใช้งานได้ดีมาก ตีเหยื่อไกลๆนี่เนียนกริบเลยนะครับแล้วคำ action ของคันนะครับค่อนข้างจะดี lift ดีนะครับก็ปลาตะกงตะกกนี่ไม่มีสวิงตักเลยนะครับวันนี้ปลาไม่มีตักเลยนะงัดปลิวงัดปลิวขึ้นมาอย่างเดียวเลยนะครับก็เป็นเพราะว่าคันสเปกตรัมนั่นเองของ Pioneer ฝากเขาด้วยเนาะ เดี๋ยวขอตัวไปก่อนดีกว่าอาบน้ำกลับกรุงเทพกันนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะไปที่ไหนต่อก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย ดูปลานี่โอ้ปลาแรด ปลาแรดทอดกระเทียมต้องมาแล้วจังหวะนี้ โอ้